จะเปิดเลยอ่ะเที่ยงพอดีนะคุณลูกค้ามาทานข้าวด้วยกันครับ นี่นะคุณลูกค้า กลิ่นหอมปูนาปลาสลิด เทเลยจวดจวดพี่น้อง นี่คุณลูกค้า เดี๋ยวชิมให้ดูคุณลูกค้า ไม่ต้องอะไรมากในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคุณลูกค้า น้ำพริกกระปุกเดียวกับไข่เจียวพอ มาครับมาครับทานด้วยกันนะครับ แต่สำหรับผมว่ามันยังไม่เผ็ด นี่ครับ มะเขือมะเขือ มาครับคุณลูกค้า คนละหนึ่งชาคุณลูกค้า น้ำพริกปูนาปลาสลิดน้ำพริกปูนาแมงดาและน้ำพริกปูนาปลาย่างนะครับ เขาไปสั่งนี้นะลูกค้าพระโอท็อปครับโอท็อปของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อร่อยอร่อยเชิญครับเชิญครับ ประกล้ากินคำใหญ่ อยากอายลูกค้า ครับ แตง ลูกค้าจะอมจะอม ไม่ต้องอะไรมากคุณลูกค้า ไข่เจียวหรือใครมีไข่ต้มชอบทานไข่ต้ม กินกับไข่ต้มก็อร่อยครับ ให้ดูนะ นี่ครับ คุณลูกค้าน้ำพริกปูนาปลาสลิดน้ำพริกปูนาแมงดาและน้ำพริกปูนาปลาย่างครับ ชอบน้ำพริกตัวไหน เข้าไปสั่งได้ เนี่ยครับ อร่อยจริงๆการันตี แซ่บแท้ แซ่บครับคุณเจี๊ยบแซ่บพี่หลีครับ สวัสดีครับคุณภูริราชสวัสดีครับ เคยกินกับไข่เจียวแล้วอร่อยมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่ครับ นะ บอกพริกนะ นี่ไงคำเดียวเลย บอกเกลือนี่ง่ายๆ อร่อย เนื้อน้ำพริกเป็นอย่างนี้นะคุณลูกค้า ขอหนึ่งแชร์ครับคุณภูริลาภ คุณอาโตเบะกินน้ำแน่ครับโอ้ยหิวเข่าเลยปอค่ะมากินนะ มาคุณอาโตเบะ กระปุกละ39 บาทครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคุณลูกค้า3 กระปุก100สั่งครบ200 บาทส่งฟรีครับ ผักชีลาวไหมนี่ กินกับผักยังกับแซ่บเข้ากัน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุง ศิริรัตน์ ไข่ต้มค่ะเข้ากันเข้ากันขอบคุณนะครับขอคนละหนึ่งแชร์คุณลูกค้า เนี่ย ทานด้วยกันครับคุณลุงครับ คุณภูริลาภเดี๋ยวงานหน้าจะมากินด้วยได้ เรียนเชิญคุณภูริลาภนะครับ มาเป็นเขาเรียกอะไรนะเกสให้ คุณภูริลาภนี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์สำหรับน้ำพริกเราด้วยนะครับใครอยากเจอตัวจริงกดหนึ่งครับ เดี๋ยวไลน์หน้าจะเชิญคุณภูริลาภมา นั่งทานด้วยกัน โดยตรงวาสัน ไม่รีบอลนี่คุณภูริลาภ เดี๋ยวทำขนมจีน ทานกับน้ำพริกบอกเลยอย่างเงี้ยคุณลูกค้า คุณลูกค้าเสียงชัดไหม เสียงชัดเนาะ มา เป็นสินค้าโอท็อปนะคุณลูกค้า จริงจ้า โอเคครับ confirm สวัสดีครับคุณอันสวัสดีครับสวัสดีครับขอหนึ่งแชร์ด้วยนะ ผมลองเอาไปทำซุปบอกเขือคือพ่อค้าเฮ็ดแซ่บแซ่บครับได้เลยครับ ได้ เดี๋ยวทำซุปมะเขือให้ทานนะครับคุณเจี๊ยบครับอยู่ไกลไม่งั้นจะไปด้วยค่ะยินดีนะครับร้อยเอ็ดไม่ไกลครับคุณลูกค้าคุณเจี๊ยบอยู่ไหนครับ ชัดค่ะชัดค่ะ มา ของฝากเมืองร้อยเอ็ดอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำบอกเลย confirm ลูกค้า การันตีความอร่อยนะ มากกว่า500,000 กระปุก ยิงไม่ได้โม้พ่อค้าไม่โม้ ข้าวข้าว นะ แล้วก็บอกแตง นะ กระปุกเดียวกินแทบไม่หมดนะคุณลูกค้า ได้เยอะจริงๆ เอาไปกดนะคุณลูกค้าเนี่ยไปที่สองครับผมเพิ่งไลฟ์ภาพเสียงชัดแจ๋วขอบคุณครับอร่อยทุกสูตรค่ะชิมแล้วขอบคุณครับคุณลุงศิริลักษณ์ ชุติกร อร่อยจริงค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ทานด้วยกันครับ อร่อยบอกเลย คนเดียวทานไม่หมดครับกระปุกเดียว ใครสนใจอยาก เอาไปสร้างรายได้ติดต่อแอดมินนะครับ ทักหาได้มีราคาส่งนะคุณลูกค้า ครับ ครับ เบิก มันยังไม่เผ็ดแต่บางคนลูกค้าที่ซื้อไปเขาบอกว่า โอเครสกำลังกลางๆแต่ผมเป็นคนทานเผ็ดนะคุณลูกค้า ครับแห้ง จริงๆหน้าจอโทรศัพท์มันน่าจะมีกลิ่นเนาะจะให้คุณลูกค้าได้ดมเลยเนี่ย เห็นไหม อร่อย มีเนื้อปลาสลิดนะจริง อร่อยบริยองเด้อนี่แซ่บยี่หลีการันตีจากลูกค้าด้วยนะคุณลูกค้า ผักขาผักขา แต่ระวังหนามเด้อ ยินนะ สนใจตัวไหนทักหาแอดมินนะคุณลูกค้าอร่อยจริงเอาสวัสดีครับคุณตั๊กนางแบบเบบี ขอหนึ่งแชร์นะคุณลูกค้า คุณตั๊กครับ ทานข้าวด้วยกันนะกินเป็นแซ่บแต่ครับแซ่บแซ่บอีหลีครับ ยุคไก่บ้อนนี่คุณตั๊กมากินน้ำข้าวน้ำกันครับ เมนูหนาเชฟกับปูนให้กิน นะ หมดแดง ผักชีลาวนะ ขอขั้นสุดท้าย กินผู้เดียวก็ว่าหมดแสบแห้ง มี3สูตรครับ3สูตรปูนาปลาสลิดปูนาแมงดาปูนาปลาย่างฝากกดแชร์ คนละ1แชร์ด้วยนะครับใครที่แชร์แล้วขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับคุณลูกค้า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เปิดใจนะคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยทานน้ำพริกของเราเปิดใจดูนะครับตัวนี้นะครับเราจะให้ดู เนี่ยครับเป็นเนื้อน้ำพริกของเรานะครับ ปูนาเราก็เลี้ยงเองนะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสั่งในเพจเนี้ยไม่ต้องเสียเวลาไปที่เมืองทองนะ เมืองทองนี่เขาจัดงานโอท็อปเนาะปีหนึ่ง3 ครั้ง ไม่ต้องไปเปลืองค่าน้ำมัน <laughs> สั่งกับเพจเราได้มีอะไรสอบถามได้นะคุณลูกค้า ตอนนี้โปรโมชั่นนะคุณลูกค้ากระปุกเดียว39 บาทสั่ง3กระปุก100 บาทคละได้นะคุณลูกค้าแต่คุณลูกค้าท่านใดสั่งครบ200 บาทเราจะส่งฟรีให้ คุณลูกค้าใครที่มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องแวะซื้อเป็นของฝากครับติดไม้ติดมือนะ ของฝากเมืองร้อยเอ็ดครับของฝากเมืองร้อยเอ็ดอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำคุณลูกค้า ยังไงเดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่อีกทีนะคุณลูกค้า ขอบคุณสำหรับ คนดู 900,000 คน <laughs> นะครับแล้วเจอกันไลฟ์หน้าว่าพ่อค้าจะเอาสินค้าอะไรมานำเสนออีกที ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ